สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือดาบ เป็นไพ่ เดวิล แล้วก็เป็นไพ่สองถ้วย อัศวินถือดาบนะครับ เป็นไพ่คิงถือเหรียญ อันนี้เป็นไพ่ The Temperance สามไม้ เก้าเหรียญ อันนี้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Lover อิทธิพลใต้สำรับนะครับ เป็นไพ่ Justice ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ สามารถที่จะแบบ move ไปสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่า แต่คุณก็ต้องพยายามที่จะต้อง healing ตัวเองไปบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องให้เวลากับการอดทนการรอคอยสักหน่อยหนึ่ง อะไรที่มันเป็นปัญหาอย่าเพิ่งปะทะกัน อย่าเพิ่งที่จะแบบเหมือนเรียกร้องเกินไป ให้เราค่อยๆดูกันไปนะครับ แล้วเราก็พยายามดูในสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ประเมินความสัมพันธ์ไป เพราะคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักนะครับ ในทิศทางที่ดีต่อกันได้ แต่เราก็ต้องพยายามดูให้ออกด้วยนะครับ ว่าตกลงแล้วเขาเป็นคู่ของเราหรือเปล่านะ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกันร่วมกันทั้งคู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องให้เวลากับการดูใจกันไป แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าดูกันมานาน แต่ก็ยังดูไม่ออกว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ และมันมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็อยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าคุณไม่มั่นใจเนาะ คุณก็อาจจะต้องแบบดูดวงสมพงษ์คู่อะว่าคุณกับเขายังเป็นคู่กันไหมใช่ไหมหรือไม่ใช่อะไรยังไงแบบเนี้ยครับ ก็ต้องใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยกับการดูสมพงษ์คู่นะครับ ถึงจะตอบได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่า เรายังลืมเขาไม่ได้เรายังมีความรู้สึกที่ต้องการเขาเรายังมีแบบอะไรที่ยังมีแบบแรงดึงดูดมี passion มีความรู้สึกที่ยังแบบเหมือนตัดใจจากเขาไม่ได้อะไรแบบนี้ยังมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาคุณได้นะเพียงแต่เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันอย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้เวลากับการเปลี่ยนแปลงการอดทนนะครับแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับกันและกันทั้งสองฝ่ายโดยที่เราอย่าเพิ่งใช้อารมณ์แล้วความรู้สึกกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังจะเป็นในทิศทางที่ดีได้นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับและลงตัวกันได้คุณยังมี passion ที่ดึงดูดเขาได้ถ้าเรามีความรู้สึกดีๆและพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วเราจะได้สิ่งที่ดีตอบกลับมาเป็น คู่ครองคนรักนะครับสามารถที่จะลงตัวแล้วก็มีความสัมพันธ์กับความรักที่ดีในอนาคตข้างหน้าได้นี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่ Devil ไม่ต้องตกใจนะครับ Devil บางคนอาจจะตกใจแบบเฮ้ยได้ประจำตัวเป็น Devil แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของเรามันจะแย่มันจะไม่โอเคมันจะไม่ดีหรือเปล่าคือ Devil เนี่ยจริงๆแล้วอะครับมันมีแปลได้หลายความหมายนะครับมันแปลว่าเราอาจจะตกอยู่ในเป็น ทาสแห่งรักอะนะครับอันนี้พูดให้เห็นภาพคือทาสแห่งรักก็คือพูดง่ายๆเราอาจจะคลั่งรักกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเพราะเราอาจจะกลัวการสูญเสียใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรดาวคู่ของคุณเนี่ยตอนนี้โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วนะครับก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังยึดติดอยู่กับความรู้สึกกลัวว่าเขาจะไปจากเรานะครับกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าเขาจะไม่ชอบเราไม่โอเคกับเราอะไรแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะไพ่เนี่ยยังขึ้นเป็นไพ่ The Lover มาด้วยนะ The Lover แปลว่าเขายังมี passion ที่ดีกับเราได้ถ้าเรายังแบบพยายามบริหารเสน่ห์นะครับพยายามที่จะแบบทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีแล้วก็ตามเราได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเราก็ต้องพยายามทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันเป็นการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีถ้าเรายังอยากมีเขาในชีวิตถ้าเรายังตัดจบแล้ว move on ไม่ได้ยังมีความรู้สึกที่ยัง เขาเรียกว่าอะไรล่ะยังมี passion อยู่ยังมีความลุ่มหลงกับความรักอยู่ยังยังไม่สามารถ move on ได้อะนะครับแล้วเราก็ยังมีอะไรที่ยังแบบได้สิ่งที่ดีหรือยังมีแบบแรงสนับสนุนที่ทำให้เรายังอดทนรอคอยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะครับเราก็ยังไปในทิศทางที่ดีได้เพราะว่าไพ่เนี่ยมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ขึ้นไพ่จบเนาะอะไรประมาณนี้แล้วยังมีไพ่ใบนี้สองถ้วยด้วยนะครับมา สองถ้วยนะครับ Lover แล้วก็เป็นไพ่ ใบนี้นะครับก็คือ ไพ่ Devil เนาะแปลว่าตัวคุณเองนะครับกับคู่ครองคนรักเนี่ยยังมีโอกาสที่ยังจะมี passion ดึงดูดยังสามารถที่จะเป็น ความรักที่ดีต่อกันก็อย่างที่บอกอะบริหารเสน่ห์นะครับโดยการที่เราต้องพยายาม ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสมดุล balance ตัวเองให้ดีนะครับมีไพ่ใบนี้ The Temperance The Temperance หมายถึงคุณต้องรู้จักที่จะต้องแบบปรับมุมมองปรับ mindset ปรับความรู้สึกถ้ามันมีอะไรที่ดูไม่ชอบมาพากลมันดูมีอะไรที่มันดูไม่โอเคนะครับเราก็ต้องรู้จักถ่ายเทต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงต้องรู้จักที่จะต้องหาความสมดุลให้กับตัวเองให้ได้นะครับมีไพ่ใบนี้อีกใบหนึ่งคือ Justice Justice กับไพ่ Temperance คือไพ่ของการสมดุล balance ทั้งคู่เลยนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะไพ่ประจำตัวเป็น Devil แปลว่าตัวคุณเองต้องพยายาม ปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกอย่ายึดติดเกินไปนะครับแล้วก็พยายามอย่า อย่าเขาเรียกอะไรอย่าพยายามแบบตื้อเขาเกินไปอย่าพยายามแบบ คิดหรือทำอะไรเกี่ยวกับเขามากจนเกินไปพูดง่ายอย่าหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎช่วงนี้อาจจะมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะพุ่งพล่านไปในทางความรักความสัมพันธ์เยอะเกินไปก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเรามี passion เยอะแล้วเราก็จะมีพลังงานดึงดูดกับเขามากด้วยแต่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามควบคุมให้ได้ด้วยสมดุลให้ได้ balance ให้ได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้ได้แล้วคุณจะสามารถที่จะแบบโอเคขึ้นหรือสามารถที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันดูโอเคดีขึ้นนะครับเนาะอะไรประมาณนี้บางทีเราอาจจะมี passion เยอะจนเกินไปจนทำให้เราอ่ะมีความคาดหวังใช่ไหมครับเออมีความคาดหวังเพราะเราอยากได้ในเรื่องของ commitment เอออยากได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากให้เขารักเราชอบเราคนเดียวแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เวลาบางทีเนี่ยเรามีอ่า Devil มานะครับมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบลุ่มหลงเยอะเกินไปอยากมากเกินไปยิ่งมี The Lover มาเข้าไปอีกแปลว่าโอ้เรากับเขานะครับก็ค่อนข้างดูแบบเขาเรียกอะไรดีล่ะติดติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยนะครับ The Lover เนี่ยมันเป็นหมายถึงคู่รักถูกไหมอืมเราก็จะทำ ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะจุดประกายเปลวไฟที่ร้อนแรงเร็วเกินไปสุดท้ายเรากับเขาก็อาจจะแบบเหมือนตกกระไดพลอยโจรกันไปแหละเอาง่ายๆนะครับก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเริ่มรู้สึกว่าเราต้องการที่จะได้ commitment นะครับเราต้องการที่อยากจะแบบเหมือนเป็นคู่ครองคนรักกับเขาอะไรแบบนี้เราก็เริ่มที่จะแบบเหมือน ใจเราไม่นิ่งใจเราไม่สุขอะเราก็เลยมีความรู้สึกแบบค่อนข้างที่อยากจะได้ในเรื่องของความสัมพันธ์มีอัศวินถือดาบแล้วก็อัศวินถือถ้วยนะครับอัศวินถือดาบคือเราต้องการที่อยากจะมี commitment ส่วนอัศวินถือถ้วยก็มีความอยากนะครับอันนี้คืออยากจะมี commitment เพราะว่าไพ่ อัศวินถือถ้วยคือเราต้องการที่จะได้เขามาเติมเต็มความรู้สึกเนาะอันนี้คืออัศวินถือดาบก็คือการแบบมีอารมณ์ความรู้สึกที่พุ่งพล่านเกินไปนะครับเหมือนเราอาจจะรีบตัดสินใจไปหน่อยอะไรแบบนี้เราก็ต้องพยายามควบคุม passion ตรงนี้ไปด้วยเพราะถ้าเกิดเราเร่งเกินไปรีบเกินไปนะครับความรักความสัมพันธ์มันรีบตัดสินใจเกินไปมีไพ่ The Justice ด้วยบางทีก็รีบตัดสินใจเกินไปว่าเรากับเขาจะต้องแบบเออได้ commit กันนะเพราะว่าเรากับเขาเนี่ยมีการตกกระไดพลอยโจรกันนะครับมีอะไรแบบนี้แบบนั้นไปนะครับเรามีความรู้สึกที่แบบ อยากจะ เริ่มอยากจะครอบครองเขามากขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นของเราเราเป็นของเขามันก็เลยทำให้เรามี passion ที่มากเกินไปอันนี้คือสิ่งที่เราต้องลด passion ลงมาบ้างเพราะถ้าเกิดเรารีบเกินไปนะครับอันนี้อัศวินถือถ้วยยังดีอยู่ยังหมายความว่าเรายังสามารถที่จะยังเคลียร์แล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีได้ถ้าเราพยายามลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับอย่างที่บอกลงไปพยายามมีระยะห่างกับเขานิดนึงเนาะก็คือไพ่ใบนี้นะครับไพ่เก้าเหรียญ เก้าเหรียญเนี่ยคือเราต้องพยายามมีระยะห่างกับเขาสักหน่อยหนึ่งเพราะถ้าเกิดเรารีบคอมเมนต์เรารีบที่จะมี ปัญหาหรือเรียกร้องมันก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาได้มีไพ่เด็กถือดาบบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็เรียกร้องเพราะเราอยากจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะเราก็อาจจะอยากได้ในเรื่องของคอมมิตเมนต์ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเรานิ่งนะครับเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วก็ยังทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับคิงถือเหรียญเนาะอ่าเราก็อาจจะยังมีความสุขความสมหวังถ้าเรายังมั่นคงกับการมีความรักความสัมพันธ์แต่เราไม่เร่งเราไม่รีบเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอดทนรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะมีโอกาสดีๆนะครับสามไม้หมายถึงว่าเราอะกำลังมีความรักความสัมพันธ์ที่รอคอยนะครับที่มันเป็นอนาคตอืมถ้าเรายังอดทนได้รอคอยได้นะครับแล้วเรายังซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็พยายามอดทนอยู่ในที่ของเราสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ไป อ่าเขาเรียกอะไรเรียกร้องเกินไปนะครับไม่ได้แปลว่าเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องนะเรามีสิทธิ์เรียกร้องแต่ไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจเหมือนเด็กเกินไปที่แบบ อ่าจะเอาตอนนั้นตอนนี้อะไรแบบเนี้ยก็ไม่ควรเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับเพราะคุณยังมีโอกาสที่ยังจะได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนเราเพิ่งคบกันได้ไม่นานนะครับนะแล้วเราก็จะแบบ ต้องการคอมมิตแล้วมันก็อาจจะเร็วเกินไปเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเออคุณอาจจะมาเพื่อที่จะ จับเขาก็ได้นะครับอะไรแบบเนี้ยถ้ามันเร็วเกินไปนะอันนี้หมายถึงกรณีนะครับมันอาจจะดูเซนซิทีฟนิดนึงกับความรู้สึกเพราะบางคนอาจจะว่าใครไปจับเขาอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับอาจจะมีคนมา negative แน่นอนคือหมายถึงความรู้สึกของเขาเนี่ยถ้าเราอยาก commit เร็วเกินไปเขาอาจจะคิดมุมนี้ก็ได้ไงถูกไหมครับดังนั้นเราก็อย่าพึ่งไปรีบไปเร่งเกินไปนะครับเราก็ต้องให้เวลาเราก็ให้โอกาสกับเขาหน่อยนะครับเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงโลกส่วนตัวหมายถึงเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวมี safe zone ของตัวเองสักพักหนึ่งแล้วก็มีคุณค่าในตัวในตนของตัวเองให้เยอะให้มากหน่อยนะครับราชาถือเหรียญเนาะเราก็ต้องมีคุณค่าถ้าเรามีคุณค่าที่ดีมั่นคงกับกรรมที่เรามีความสัมพันธ์กับความรักความสัมพันธ์ที่ดีพอนะครับอดทนรอคอยเนี่ยยังไงความรักมันก็จะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะมีไพ่อัศวินถือถ้วยด้วยยังไงความรักความสัมพันธ์มันก็จะวนเวียนกลับมาหาเราอยู่ดีนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่เขากับเรายังจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะว่าสองถ้วยก็มาแปลว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ถ้าเราไม่รีบเกินไปไม่เร่งเกินไปนะครับความรักก็ยังจะลงตัวไปในทิศทางที่ดีสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ